สวัสดีค่ะ คุณครูอ้อนจากห้องสาขาบุคคลออทิสติก 1/1 วันนี้จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ร่วมกับทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ในเรื่องการใช้ช้อน ตักน้ำหรือตักของเหลว จากภาชนะหนึ่งมาใส่อีกภาชนะหนึ่งค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ฝึกในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย ถ้วยหรือแก้วนะคะ ใส่ ของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือจะเป็นข้าวต้ม หรือจะเป็นน้ำหวานสีๆก็ได้นะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กๆนะคะ 2ก็จะเป็นถ้วยหรือจาน 3ก็จะเป็นช้อนที่จะให้นักเรียนตักค่ะ ขั้นตอนในการฝึกนะคะ ก็อาจจะ ให้เด็กๆพูดก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่อยู่ในแก้วคืออะไร เด็กๆพูดว่าน้ำ ขั้นตอนในการฝึกครั้งแรกก็คือให้นักเรียนจับช้อน วิธีที่จับที่ถูกต้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่เด็กๆบางคนอาจจะยังจับไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในการฝึกครั้งแรก ก็ให้เขาจับก่อนให้มั่นคงก่อน หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนใช้ช้อน ตักของเหลวที่อยู่ในถ้วย อาจจะตักได้มากหรืออาจจะตักได้น้อย แล้วแต่ความสามารถของนักเรียน เมื่อตักได้แล้วก็ให้นักเรียนนำน้ำที่ตักหรือของเหลวที่ตักมาเทใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนนักเรียนสามารถจับช้อนในลักษณะนี้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลักการในการฝึกที่จะประสบความสำเร็จก็คือเปลี่ยนท่าจับช้อนของนักเรียนจากท่าอย่างนี้ให้เป็นท่าอย่างนี้ให้ได้อาจจะใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันไม่เท่ากัน แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ สรุปกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นฐานในการจับช้อนที่ถูกต้อง เพื่อที่นักเรียนจะสามารถตักอาหาร หรือช่วยเหลือตนเองในการตักลดการช่วยเหลือของผู้ปกครองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการตักที่เริ่มต้นจากการตักของเหลว การเกร็งนิ้วมือ จะใช้การบังคับนิ้วมือน้อยกว่าการตักของที่มีความข้นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกเราต้องฝึกจากของที่มีความเหลวมากไปหาของที่มีความข้นขึ้นจนกลายเป็นเม็ดข้าวในที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านในกิจกรรมนี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนทำกิจกรรมตามที่คุณครูบอกไปนะคะ ที่คุณครูสาธิตไป แล้วก็อยากให้นักเรียนได้ส่งคลิปวิดีโอที่นักเรียนปฏิบัติตาม เพื่อที่คุณครูจะตรวจสอบพัฒนาการของนักเรียนว่าครั้งแรกในการฝึกเป็นยังไง ครั้งถัดไปจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าพัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะยังไงก็วันนี้คุณครูอ้อนก็ นำเสนอกับนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ